อ่ะหนูถอยออกมาสิลูก
เอา
อ่ะโหนี่เห็นไหมโอ้โห โห ไหนเต้นเด็ก โอ้ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงกันดา
กลับมาติดตาม 7สีช่วยชาวบ้านกันต่อนะคะไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองกันบ้างค่ะ
เด็กหญิงกัญญาพัฒน์เหรอทำไมวันนี้หนูแปลกประหลาดจังเลยลูกไหนนะ
คือมีการร้องขอให้ติดตั้งสัญญาณไฟแดงบริเวณ
ไหนนะ ไหนได้
คุณน้อง
นี้นะคะคุณผู้ชมบริเวณ
ไหนดูสิน้องชื่อน้องฟ้าใส
แยกต้นไทร
คือไปเดอร์
ค่ะ
100 ปีหลังจากที่มีอุบัติเหตุ
แมน
จ้าเอ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
๋
เป็นอุบัติเหตุ
หน
เดี๋ยวก่อนดูได้ก่อนเดี๋ยว
รถยนต์เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ค่ะที่เห็นนี้นะคะก้มกราบก็คือคนขับรถยนต์นะคะ
TikTok มันปิดกั้นมันบอกว่า เราปลอมตัวมา
แล้วก็ก้มกราบผู้เสียชีวิตค่ะ
เห็นปะ นี่เห็นไหม
เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
มีใครมาดูเราหรือยังนี่เห็นไหม
คืออุบัติเหตุเกิดขึ้น
น่า น่ะอาจื้อสวัสดีค่ะ
ชาวบ้านบอกมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
แล้วจุดนี้มันเป็น
สวัสดีค่ะดูดิดู
อยากกอดตัวหนู
เลน ยาวหมู่ 11 ตำบลบ้านแหลมอำเภอเมืองระยองนะคะทำให้ชาวบ้านและผู้ใช้เส้นทางเนี่ยออกมาร้องเรียนไปถึงหน่วย
อ่ะกอดได้ไหมอ่ะ กอดได้ไหมกอดได้ไหม
ตัวหนูจัง
งานที่รับผิดชอบ
หนูสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
ให้มาปรับปรุงหน่อยได้ไหม ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรหน่อยได้หรือเปล่า
สวัสดีคร
โดยตัวัแทนชาวบ้าน
บ
หนูชื่ออะไรหนูก็รายงาน
บอกว่าบริเวณแยก
สวัสดี
ตัวไป
ต้นไทร 100
คร
สิลูก
ปีเนี่ยมันเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับการเกิดอุบัติเหตุมากๆ
ับ
เพราะว่ามันเป็นช่วงลงเนินค่ะรถส่วนใหญ่แน่นอนมาด้วยความเร็วนะคะ
สวัสดีครับ
ดังนั้นถ้าหากว่ามีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรรวมถึงมีไฟเตือนก่อนที่จะถึงสี่แยกด้วยเนี่ยมันน่าจะดีนะคะ จะได้ทำให้ผู้ใช้เส้นทางเกิดความระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ขับขี่ที่ไม่ใช่คนในพื้นที่
เอา
เพราะว่าเขาไม่ชินเส้นทางเขาไม่รู้หรอกค่ะว่า
แล้วทำไมไม่เป็นสวัสดีท่านผู้ชมล่ะ
สวัสดีครับเลย
ตรงนี้ เป็นจุดเสี่ยงอันตรายก็ฝากหน่วยงานในพื้นที่อำเภอเมืองระยองด้วยนะคะ
สวัสดีเต้เต้นเต้นให้ดูดิ ไหนพี่จะพาไปลองใต้นะ
ส่วนนวัตกรรมสร้างสุขนะครับคุณผู้ชมลงใต้ไปดูที่จังหวัดปัตตานี
พี่จะพาไปลองใต้ไหนทำไงเนี่ย
สวัสดีคร
กันหน่อยที่มหาวิทยาลัยสงัขลา
บ
อ่ะเขาไม่เห็นหน้าเขา
นครินทร์วิทยาเขตปัตตานีตอนนี้ที่นั่น
ลูก เนี่ยเพื่อนๆเขาไม่เห็นหน้าเนี่ยเขาว่าหนูเป็นตัวประหลาดนะดูสิไหนดูสิเออ
กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ตัวอ่อนปูทะเลไปเรียบร้อยแล้วให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อย่าเอา
ดังนั้นพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ยตอนนี้เขาบอกเตรียมขึ้นชื่อเป็นเมืองปูทะเลโลก
ตอนเช้าตอนมืดแม่ อะ
อะไร
อย่างเต็มตัวนะครับติดตามได้จากรายงานนะครับ
ตอนเช้าเดี๋ยวหนูมาบ้านนี้แม่อย่าเอานี้ขึ้นนะ
อ๋อแม่ วันนั้นอะแม่ตัดของหนูใช่ไหม เป็นรูเลยใช่ไหม
แม่ปูวัยเจริญพันธุ์ที่กำลังอุ้มไข่ในกระดอง
หนูก็พี่ก้ามก็ซื้อใหม่มาให้หนู
ผ่านการคัดเลือก
ใช่แต่แม่ก็ไปตัด
เลี้ยงไว้ในถังน้ำหลากหลายขนาด
มือนั่นน่ะมันบอกว่ามันหายใจไม่ออก
เป็นแม่พันธุ์ปูในระยะฟักตัวอ่อน
ฉันก็เรียกกรรไกรตัดมันเครียดว่าสั่นตัดเย็บคืนได้ไหมนะ
ในโรงเพาะฟักสัตว์
แล้ว
ยายมาดูยาย
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
น่ะเพี่ยเห็นไหม อ่า
กระบวนการทั้งหมดถูกควบคุมดูแลโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
แล้วพี่ก้ามจะซื้อใหม่มาให้หนูไง
ทั้งเรื่องคุณภาพน้ำ
ใช่แล้วมีไฟด้วยโชว์ได้โชว์
กว่าจะเรียกหากับว่าพอสุดหลายก็หลายโพดเจ้าก็ซื้อหากระดอกกระเดีย
รวมถึงอาหารซึ่งเป็นแพลงก์ตอนสัตว์
ดูดูดู
อนุบาลลูกปู
ดูสวัสดีนี่ดอดนี่ดอ
เพื่อการเพาะพันธุ์แม่ปูหนึ่งตัวจนได้มาซึ่งลูกปูวัยอ่อน
ป้าดหัวเหลี่ยมพับผับ
มาแล้ว
นี่
3 ล้านถึง 5 ล้านตัวแทนปู
ดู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 ในกล้องนี่
ทั้งมีอัตรารอดสูง
นี
ล่างของมียิงบ่
่
โอ้ยจะพุงหนู
พี่ฝนทอดไปแล้วนี่
อุ้ยอะไรเนี่ยไอ้
ฝนล่างของมียิงเหรอ
พุงหนูหนูใส่
กี่นาทีแล้ว
ครบแล้ว
อยู่
ครบแล้วไป ล้างเลยแล้วเราจะมาล้างแล้วก็
เอามาไปที่หายอ่ะ
เอาเสี้ยหายไปไหนล่ะเสี้ยลูกฉันหาย
โอ้ยเสียหายประสาท
เชี่ยนี่
ไม่
สาบ
เชี่ยนี่
ตรงนี้
เอาอหย่างก็ปวดขา
เชี่ยข้าง
ไม่ตรงนี้มันต้องมีผ้าพันคอเปล่า
อะไรเฮ็ดอหย่างของ
สไปเดอร์แมนเราต้องมีผ้าพันคอไหม
พี่ฝนล่างบนแล้วบ่นี่
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ล้างหมดค่ะ
ปัจจุบันการส่งเสริมการเลี้ยงปูได้รับการตอบรับจากเกษตรกรมากขึ้น
ไอ้นั่งงั้นถอดชุดออก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยุ่งยาก
กิติพรบิวตี้
ทำให้พื้นที่บ่อกุ้งรกร้าง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้โหแบบหน้าสดตรงหัวแบบ
ถูกเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงปูเพิ่มมากขึ้น แต่ก็พบว่าอัตราความต้องการปูที่ออกสู่ตลาด
หัวเหม่งเลย ยังไม่ได้หวีผม
ยังไม่เพียงพอต่อผู้บริโภค
ทีนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือ มูลค่าของปูในปัจจุบันเนี่ย จากที่เมื่อก่อนอาจจะอยู่ประมาณสักหลัก
ขอหวีผมก่อน
ประมาณ 200-300 ล้านอะไรนะครับ แต่ว่าปัจจุบันมันอัพขึ้นจะแตะที่หลักพันล้านแล้วครับผมซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เป็นแรงจูงใจในการที่เกษตรกรเนี่ยจะเข้ามาเล่นในส่วนนี้เพื่อที่จะเลี้ยงและก็
หวีผมก่อน
ทำให้เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจของที่เกี่ยวข้องกับปู
ถอดออกก็ได้ ถอดออกก็ต้องถอดเสือแดงออกได้เพราะเนี่ยถอดข้างในถอด
การส่งเสริมเลี้ยงปูทะเลนอกจากจะ
ทำไมอ่ะ
วิธีไหน
ถูกยกระดับจากต้นน้ำ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถอดยังนี่อยากถอดนี่อยาก
พัฒนา
ทำไมอ่ะ
ถอดนี่
ตัวอ่อนจนนำไปสู่การส่งเสริมเลี้ยงในบ่อ
จะถอดเหรอมันร้อนเหรอ
เออนี่มันถอดอันนี้ถอดมัน
ดิน และเลี้ยงปูบนคอนโดมิเนียมแล้ว ยังสร้างเม็ดเงิน
หนูเอา
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ช่าง
อันนี้
คืนที่ดินรกร้างริมทะเล
ผม ค่ะช่างผมค่ะเป็นช่างผมค่ะเป็นช่างทำผมแล้วก็เป็นซินแสนะคะเป็นทำหลายอย่างเลยโหจับหัวล้านแม่
ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าอีกด้วย
นอกเหนือจากการให้ปูทะเลมีจำนวนเยอะขึ้นก็ยังเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยนะ
เป็นหลายอย่างค่ะเป็นช่างสักคิ้วเป็นซินแสเป็นครูสอนค่ะ
ค่ะ
ครับ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเราสองคนพร้อมทีมข่าวทุกคนลากันไปก่อนนะครับ
นี่ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอ่ะเกาหัวละสระหัวละ
เกาหัวไม่ได้
เหรอ เป็นช่างทำผมค่ะมาถอดยังไงเดี๋ยวจะถอดตรงนี้ออกใช่ไหม ถ้าถอดยังไงอ่ะ
ถอดแบบนี้
ไม่แล้วจะทำยังไงอ่ะมา มันต้องถอดตัวนี้ออกก่อนได้ไหม
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการรสชาติไทย
อ่ะดีครับ
จบแล้วชมรายการชุดเอกกับน้องวี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ต่อด้วยละครชุดสะใภ้อิงออนค่ะ
อ่ะเอา
แม่หนูใช้เอง
ไม่รู้แต่ว่ามันต้องถอดก่อน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอบคุณค่ะร้านอยู่กรุงเทพค่ะร้านมีสองร้านค่ะร้านหนึ่งอยู่นะคะเดี๋ยวหน้าสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อีกร้านหนึ่งก็อยู่กรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวแม่เนี้ยแม่อยู่กรุงเทพลูก
แม่อยู่ที่ไหน แม่
เอา
จะมาบ้าน
ตามมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มา ใส่เสื้อเร็วๆ เดี๋ยวนะขอบคุณแม่ ขอบคุณค่ะก่อน จุ๊บ
ค่ะ
จุ๊บแม่ จุ๊บสองข้างจุ๊บหมดเลย
ต้องบอกคอ
อย่าพึ่งเสีย เอา ลูก ลูกสาวลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวค่ะลูกสาวค่ะไม่ใช่ลูกชายค่ะ แต่เขาชอบเล่นแบบ ลูกสาวหนูผมยาวใช่ไหมหนูเป็นผู้หญิงผู้ชายลูกอ่ะหนูเป็นผู้หญิงค่ะตอบเสีย ยิ้มสวยๆ
เป็นผู้ยา
หนูเป็นผู้หญิงหนูผมยาวค่ะหนูผมยาวนะคะแต่หนูเล่นเหมือนผู้ชายค่ะ
โอ้ยมีนิ้ว
<laughs> อันนิ้วหายอ่ะไหนดู
โอ้ ยนิ้วสองข้าง
มันนิ้วหายอ่ะไหนดูซิ
นิ้วสองข้าง
แม่รู้ก็ไม่ได้นี่เห็นไหมหนึ่งนิ้วสองนิ้วอันนิ้วหายไปนิ้วนึงอ่ะ
เอานิ้วใหญ่แน่เลย
อุตส่าห์มาแวะเยี่ยมโรงเพลงโคราชเมืองย่าโมค่ะ
ไหนไม่มันหายนะเดี๋ยวก่อน
นิ้วใหญ่แน่
ตำแหน่ง
รู้แล้ว
เลย
หัวหน้ากลุ่มค่ะเพลงโคราชเชนหัว
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวดูซิเอาทำอย่างนี้เด้
แป๊บ
รถไฟค่ะ แล้วก็รับเพลงโคราชแก้บนอยู่บริเวณลานย่าโมค่ะ
นิ้วหนูหายไปไหนลูก
นิ้วหนูหล่นไง
อยู่ตรงนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ประมาณ50 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มาทำกิจการต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาแบมือก่อน แบมือมา เดี๋ยว
คืออยากแนะนำนะคะ ถ้าคนมาโคราชนะคะก็คือจะมีประตูชุมพล
อ่ะเอามา เดี๋ยวก็นิ้วโป้งอยู่ไหนเดี๋ยวแม่ดูก่อน
นะคะ แล้วก็อัฐิย่าที่นี้ที่เป็นอัฐิประธานใหญ่
นิ้วโป้จิกยัง
ดูไหนไหนไหนนั้นก่อน
คือการลอดซุ้มประตูชุมพลเขาจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
หนึ่งนิ้วสองนิ้ว หนึ่งนิ้วสองนิ้ว
อย่างถ้าว่าเข้า
ห้านิ้วครบลูก
อุ้ย
บางคนก็อธิษฐานจิตว่าขอให้เป็นลูกเป็นหลานให้ย่าโมปกปักรักษาเดิน
มูหนูอ้วนหนึ่ง
ไหนให้ดูได้ก่อนแม่ก่อน
ทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย
ไม่ใส่ได้แล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวแม่ดูก่อนมันมีนิ้วหาย
เสร็จแล้วก็บางคนก็มาไหว้อัฐิย่า
นิ้วนี่หายไปไหน
อัฐิย่าข้างบนนี้จะมี
นิ้วหายอ่ะ
ชมพูทองคำที่ ในหลวงท่านประทานไว้ให้สมัยรัชกาลที่ 3หรือที่ 2ไม่รู้จำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> มันไม่มี เดี๋ยวเอานิ้วมาตามมา
แล้วก็จะมีการตำหมากค่ะตำหมาก
เดี๋ยวเ
เนี่ยค่ะหมากตำโบราณนะคะถวายย่าเขามีความเชื่อว่าคุณย่าท่านชอบมากเรื่องหมากตำก็จะมียาเส้น
ดี๋ยวก่อนเดี๋ยว แม่ดูก่อน นี่เดี๋ยว
ตบมือตบมือ
มี
ไม่กระดูเดี๋ยวก่อนวี
สีเสียดแล้วก็มี
ใส่
ผมก่อนเดี๋ยวสิ
ข้าวเหนียวใบตอง
กลัว
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย
โอ้ ยเลยครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะแม่จะมัดผมให้นะ
ทำเป็นผู้
หนูไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
ช่วย
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
หนูชื่อน้องฟ้าใสค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย สวัสดีค่ะก่อน
มือ
มือมีกี่นิ้ว หนู4 ขวบค่ะ
ที่จริงดิ
หนูผู้หญิงค่ะ
ถ้าพี่เกมบ้านหนู
อันนี้คือเพลงโคราชค่ะ
หนูจะใส่
ที่เขารำกันคล้ายๆกับกลอนลำตัดค่ะแต่ว่าเพลงโคราชน่ะจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเขาคือเขาจะไม่มีเครื่องดนตรี
เกมบ้านหนูดิ หนูจะล็อกบ้านไม่ให้พี่เกมเข้ามาบ้านหนู
ใคร
ใดๆเลย
พี่เกมไง
เขาจะร้องปากเปล่าค่ะ
พี่เกมไหน
พี่เกมมันจะมา
กลอนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกครูเพลงเขาแต่งให้แต่ถ้าว่าเป
คนไหนอ่ะ หนูล็อกว่าไม่ได้หรอ
ล็อกบ้านไม่ได้
็นรุ่นครูบาอาจารย์นะคะบางทีเขาก็
เจ็บ
สดเลยคือสมองเขาคิดได้ตอนนั้นได้ปุ๊บเขาก็จะร้องได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านาอาสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาดูหนูนะคะเนี่ยเอ้าหาวหาว
สังเกตไหมคะบางทีรำอยู่เนี่ยเจ้าภาพไม่มีคนฟัง
น่าเกลียดจังเลยลูก
แต่ว่าเราจะต้องรำให้กับคุณย่าหนึ่งความซื่อสัตย์ของเราต่อลูกค้าด้วยต่อคุณย่าด้วยคือเจ้าภาพจะอยู่ฟังไม่อยู่ฟังเราต้องทำการแสดงให้จนครบเวลาตามที่เราตกลงกับ
นี่ทำไมหนูน่าเกลียดจัง เนี่ยค่ะ อ่ะ มันไม่ได้หวีผมตรงนี้หรอนี่ไงเนี่ยอันนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวหวีผมก่อน
โอ้
เจ้าภาพเอาไว้กับคุณย่าเอาไว้ค่ะ ถ้าเวลาไม่ครบก็เลิกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยมาเมืองโคราชเมืองโคราชมีสิ่งดีๆเยอะนะคะโดยเฉพาะคุณย่าโมนะคะที่มากราบไหว้กันนะคะ
เดี๋ยวแม่เก็บผมให้หนูก่อนลูก เก็บผมก่อนนะถ้าเก็บผมก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะใส่หมวกสไปเดอร์แมนนะคะ
ให้มาเที่ยวมาชมไม่ใช่ว่าแต่เป็นเมืองผ่านนะคะสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ยเจ็บ
และอีกอย่างหนึ่งก็ขอกราบ
เจ็บ
แบ่งปันความรู้กันได้นะคะคุณกิตติพรบิวตี
ขอบพระคุณนะคะ ทาง เว็บไซต์ไทยช่อง 7 นะคะที่อุตส่าห์ได้มาเยี่ยมเยือนนะคะได้ให้เพลงโคราชของศิลปิน
้
ฝนล่างหลอดแล้วใส่หยัง
พื้นบ้านของเราเนี่ยได้มีโอกาสเผยแพร่
เอาไม่ต้องใส่แล้วเอามาใส่ที่ไอที่สาม
และก็อยากเชิญชวนนะคะพี่น้องทั่วประเทศนะคะมาเที่ยวเมืองโคราชกันเยอะๆนะคะ
เพราะว่าเราจะมาใส่ที่สาม
ขอบคุณค่ะ
บ้า
เอาหาวอ่ะลูกหาวอ่ะ ยิ้มหวานเด้ ยกมือชู่ๆชักใจ I love you I love you ทำอย่างเงี้ย I love you เอานิ้วหายไปไหนเอานิ้วนี้เข้ามาเดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ
ยังไงนะ I love you
ขายปลาปล่อยค่ะ
เอายกทางนี้
ติดกับต้นไทรค่ะ บริเวณอนุสาวรีย์คุณย่าโมค่ะปล่อยปลาทำบุญค่ะ
I love you I love you ทำอย่างเงี้ย
จะมีปลาไหลปลาดุกปลาหมอปลานิลค่ะทับทิมหอยขม
I love you ทำอย่างเงี้ยทำได้ไหมล่ะ
ถ้าด้านหน้าก็จะเป็นชุดเลยรวมให้ทุกอย่าง9ตัว9หน้าค่ะ120
ไหนเนี่ยนิ้วโป้ทำอย่างเงี้ยดิ นี่
ถ้าเป็นความหมายปล่อยปลาไหลเกี่ยวกับการงานการเงินค่ะทำอะไรได้ราบรื่น
เห็นไหม
ปล่อยปลาดุก
อารันสู้
ให้เจ้ากรรมนายเวรเรา ปล่อยปลาหมอเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ปล่อยปลานิลทับทิมทรัพย์สิน
หรอ
ๆเดี๋ยวแม่ทำสีให้นะคะ
เพิ่มพูนค่ะ หอยขมเกี่ยวกับความขมขื่นอะไรไม่ดีในชีวิตเราค่ะ
โอ้ยผู้ใดนี่
ได้ครบทุกอย่างเลย
ไม่ก็ยังว่า
ผู้ใดนี่
ไปในศาลเจ้าย่าได้เลยค่ะอันนี้เขาจะมีปลาปล่อยตลอด
เขาว่าลูกไส้พะนะ
มีหัวอาหารปลาเลี้ยงตลอดค่ะและอันนี้ก็จะเป็นโคโลเมืองโคราชเลยค่ะ
ลูกชายน่ารักพะนะลูกไส้จังไดลูกสาวค่ะ
ข้างล่างจะเป็นดิน
เขาว่าลูกไส้น่ารักเขาสั่น
หนูเพิ่งมาช่วยอาขายได้ 10 กว่าปีแล้วค่ะแต่ว่าขายมาแต่รุ่นทวดแล้วค่ะ
ใส่ที่สามนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลงสี
ก็ช่วงโควิดก็เงียบพี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นหน่อยค่ะ
บำรุงก่อน
ยา
แล้วช่วงเทศกาลปีใหม่คนก็ทำบุญเยอะอยู่ค่ะ
พอหนูจะใส่หมวกไม่ใช่เหรอลูกเราต้องเก็บผมเข้าใจไหม
อยากจะเชิญชวนให้มากราบไหว้คุณย่าโมนะคะ
ต้องไปอาบน้ำก่อนมัดผมให้ดีๆ
ค่ะที่นี่ก็จะมีทั้ง
รุ่นนี้ไม่ต้องอาบน้ำดอกมันหนาวแม่
บริการทั้งดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนค่ะชุดผลไม้หมาก
โอ้ย สิเกี่ยงสิเมินเหรอเนาะ
มาต้องเกี่ยงต้องเมินดอก
พลู พอเราไหว้ย่าเสร็จก็จะมีทำบุญต่อค่ะ
มันหนาวเนี่ย
อยาก
ด้วยการ
อย่า
รู้
ปล่อยปลา
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่ถักเกียร์ก่อน
วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี
สวัสดีค่ะ
ที่จะพาไปล่องใต
รสชาติ้ไทย
ไปเที่ยวทะเล เอามาใส่เข้าไป
กลัวไหมถ้าแดดทำคอลลาเจนสลาย ต้องนี่คือ Sun Triple Protect กันแดดเสริมคอลลาเจน
ละ
boost ซึมไวเสริมคอลลาเจน boost ผิวดูใสเด้ง
ย่อบักสมเชื่อป่ะ
ช่วยลดเลือนริ้วรอยแดดเห
ส่วน
บุยาวข่อยเขาไปผม
รอไม่กลัวกันแดดเสริมคอลลาเจน boost และใหม่สูตรผสานไฮยา
ยึดหนาอยู่เธอ
เรียวไทย
เอา
กะทิไทยแท้ๆอาหารคาว
เอาไป มันจะผู้ให้
หรือของหวาน จะเมนูไหนก็อร่อยกับเรียวไทย
เฮ้ย สวยขึ้นเก่าล่ะ เขาเป็นหนาเขาดอก
กะทิขวดต้องเรียวไทย
ใครใช้ก็โอ
ใส่ที่สามยังเออ
ครูดูเป็นคนรักอาหารไทย
ก็ตายตาย
และรักทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับอาหาร อาจารย์ที่นี่สอนเทคนิคโดยที่ไม่มีกั๊ก อาจารย์ให้แบบด้วยหัวใจจริงๆค่ะ
ลูกชายน่ารักกว่าซัน
มันอร่อยแต่พอได้มาทำเองลงมือทำเองและรสชาติที่ได้ออกมาเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากและก็ดีใจที่ได้ทำได้
ลูกชายน่ารัก
โรงเรียนสอนอาหารครัววันดีกำลังรอคนที่ต้องการปรุงอาหาร ต้องการจะฝึกฝน
ถ้าได้เรียนครัววันดีแล้วได้งาน100%
เรียนอาหารไทยที่ครัววันดีเพื่อไปทำงานต่างประเทศค่ะถ้าคุณรักอาหารไทยมาที่นี่ได้เลยค่ะที่ครัววันดี
คุณ บ่ต้องแต่หัวสร้างเหลียวมงๆ อย่าว่าแต่หัวลูกค้าเลย หน้าบ่ได้แต่งจากคน
การเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายถ้ารักอาหารไทยค่ะ
สดสดค่ะ
ทำแล้วรู้สึกดีทำเลยครับ
งานประจำก็ทำไปงานเสริมก็ทำได้ที่ครัววันดีนะคะ
เอาสี อย่าเพิ่งอันนี้ต้องใช้อีกนะคะ
มันมี
มาเป็นที่หนึ่งเจ็ด
โอ้ยนอน อันนี้8สีเอาไปเนี่ยเอาสี
พี่ชอบพี่ล่างไหม
90 เอา901เอา901นะ
ปัญหาผิว
901ออกมาก่อน
ปลิวเลยค่ะฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม
น้ำ 3% ถอยค่ะ สไปเดอร์แมนไปทางพ้นค่ะ
ฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บ3ซองจุฬาเฮิร์บ
อะไรนะอุลตร้าแมนหรือตัวอะไรนะ ตัวนี้อย่างอ่ะ
ใหม่สิงห์เรดเลมอนโซดาเปรี้ยวหวานลงตัวสุดแคลอรี่ไม่มีน้ำตาล
หืม คะ ฮะ อะไรลูกฉัน อ่ะสู้ๆเลยแปลงร่าง
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้
สิงห์เรดเลมอนโซดา
ไปเดี๋ยว ขอตัวทำงานก่อนขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ
ไม่มีไฟ แม่ครับ
คะฮะ อะไรครับ ไม่มีไฟให้มันห่างหรอเถอะ ว่าวิ่งจะไปหาสื่อทานมาใส่ ไม่มันต้องมีสิเราเห็นไหมมันต้องเคาะไง
เสาร์นี้
เดี๋ยวนะโอ้ยากเนาะ จะขอตัวทำงานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ตัวแต้มนะมันก็มีกลิ่นคาวเลือดคาวหนอง